ศูนย์ข่าวพิทักษ์ไทย SMN Network วันนี้ไปที่จังหวัดระยอง กรมชลประทานเตรียมชงอ่างเก็บน้ำคลองโพแม่ตาช้าง มูลค่า สี่พันแปดร้อย ล้านเข้าครม.หลังกนช.เห็นชอบอ่างเก็บน้ำคลองโพหนุน อี อี ซี และแม่ตาช้างแก้แล้งเชียงราย เพิ่มพื้นที่ชลประทานเกือบ ห้าหมื่น ไร่นายประพิษจันมารองอธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยว่าล่าสุดได้เตรียมข้อมูลโครงการอ่างเก็บน้ำคลองโพล้จังหวัดระยอง วงเงิน สามพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท และโครงการอ่างเก็บน้ำแม่ตาช้าง จังหวัดเชียงรายวงเงิน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท เสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเร็วๆนี้ ภายหลังทั้งสองโครงการได้ผ่านการพิจารณาจากที่ประชุมคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือกนช.ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีพณท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน โดยที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบให้กรมชลประทานดำเนินการ เพื่อแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำในพื้นที่ อี อี ซี และภาคเหนือ โดยทั้งสองโครงการเจ้าหน้าที่กรมชลประทานได้ลงพื้นที่ประชุมร่วมกับผู้แทนจากหน่วยงานราชการทุกระดับ องค์กรภาคประชาชน ผู้นำชุมชนประชาชนผู้มีส่วนได้เสียจากโครงการ มาร่วมแสดงความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ ซึ่งการรับฟังความคิดเห็นประชาชนจะเป็นการช่วยให้โครงการตอบสนองความต้องการของประชาชนในพื้นที่ได้มากที่สุด อะไรที่ต้องการแก้ไขปรับปรุง มีการนำเสนอปัญหาการขาดแคลนน้ำมาอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นอ่างเก็บน้ำคลองโพนอกจากจะช่วยเพิ่มปริมาณน้ำเพื่อเกษตรกรในอำเภอแกลง อำเภอเขาชะเมา อำเภอวังจันทร์ ยังเป็นแหล่งน้ำสำรองให้กับพื้นที่ อี อี ซี ของประเทศด้วย ขณะที่อ่างเก็บน้ำแม่ตาช้างจะช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่อำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงราย ทั้งนี้โครงการอ่างเก็บน้ำคลองโพจังหวัดระยอง เป็นโครงการพัฒนาแหล่งน้ำภายใต้แผนพัฒนารองรับเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ความจุ สี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร เพิ่มพื้นที่ชลประทานได้กว่า สามหมื่น ไร่ เป็นแหล่งน้ำต้นทุนสำหรับการอุปโภคบริโภคและการเกษตรในเขตอำเภอเขาชะเมา และเป็นแหล่งน้ำสำรองสนับสนุนพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก อี อี ซี โดยมีระยะเวลาโครงการ สาม ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งบประมาณ สามพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท และโครงการอ่างเก็บน้ำแม่ตาช้างจังหวัดเชียงรายความจุ สามสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรงบประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท ระยะเวลา สาม ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มพื้นที่ชลประทาน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ไร่ แก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำและบรรเทาอุทกภัย ในพื้นที่ตำบลป่าแดด อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย ประชาชนได้รับประโยชน์ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ครัวเรือน
ปัญหาเรื่องน้ำเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาหลักปัญหาใหญ่ของพื้นที่ของเรานะครับ
ค่อนข้างที่จะลำบากอะค่ะ คือแล้งแล้งมากแล้งจริงๆ
ทุลงทุเรียนนี่คือใบเริ่มจะเหลืองแล้วครับ
เมื่อก่อนหน้านี่เคยเคยแล้งแบบวิ่งต้องใช้รถทุกน้ำมามาลงสวน
ต้องไปซื้อน้ำจากที่อื่นมาเลยอะค่ะ ขนย้ายลำบากแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
ขนทั้งวันทั้งคืนครับเพราะว่ามันมันต้องใช้น้ำปริมาณมาก
พอมาปีที่ผ่านมานี่มาเจอซ้ำซ้ำสองนี่ก็หนัก
มันก็ลำบากครับไม่มีเงินใช้หนี้เขาอะครับ
จากปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง เหตุเพราะฝนขาดช่วง รวมถึงปัญหาอุทกภัยในช่วงฤดูน้ำหลาก ที่เกษตรกรและประชาชนทุกครัวเรือน ในพื้นที่อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยอง ต้องเผชิญหน้ามาตลอดหลายปี ในบางปีวิกฤตหนัก จนสภาพน้ำในลำคลองห้วยทับมอนแทบแห้งขอด เกษตรกรชาวสวนผลไม้ได้รับผลกระทบทั่วหน้า บางพืชพันธุ์แทบยืนต้นตาย ซึ่งความเดือดร้อนดังกล่าว เกินกำลังที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะสามารถช่วยเหลือได้
เรื่องเกษตรกรเนี่ยถ้าหากว่ามีแหล่งน้ำ แหล่งน้ำเนี่ยจะช่วยสร้างเสริมให้ครอบครัวทุกครอบครัวที่เป็นเกษตรกรเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญมาก คือไม่ว่าจะเป็นสวนผลไม้พืชผักต่างๆเนี่ยถ้ามีแหล่งน้ำเนี่ยพี่น้องเกษตรกรเนี่ยจะอยู่ทำกินอยู่ดีมีสุขด้วยความสมบูรณ์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกครอบครัว
โครงการอ่างเก็บน้ำคลองโพล้จังหวัดระยอง ในความรับผิดชอบของกรมชลประทาน ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการที่สอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี เพื่อช่วยบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำ และเพิ่มพื้นที่ชลประทาน ในเขตพื้นที่โครงการได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีระยะเวลาก่อสร้าง สาม ปี โดยเริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้ได้ผ่านมติในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดระยอง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีกรอบวงเงินงบประมาณการก่อสร้าง ห้าพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาท ซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างขั้นตอนการออกแบบรายละเอียด สำหรับลักษณะโครงการอ่างเก็บน้ำคลองโพล้ หัวงานอยู่ที่บ้านศรีระมัน ตำบลห้วยทับมอน อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยอง มีลักษณะเป็นเขื่อนปิดช่องเขาทั้งหมดสองแห่ง เขื่อนหลักมีความยาว หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เมตร ความสูง สิบเจ็ด เมตร มีความจุอ่างที่ระดับเก็บกัก สี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร พร้อมออกแบบให้มีอาคารระบายน้ำล้น สามารถระบายน้ำได้สูงสุด สามสิบห้าจุดห้าสาม ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที อาคารท่อระบายน้ำลงลำน้ำเดิม ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตร และอาคารท่อส่งน้ำขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่ง เมตร และเมื่อดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำคลองโพล้แล้วเสร็จ โครงการนี้จะเป็นแหล่งน้ำต้นทุนสำคัญสำหรับพื้นที่ทางการเกษตรในอำเภอเขาชะเมากว่า สามหมื่น ไร่ เป็นแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคแก่ราษฎรทุกครัวเรือน ช่วยบรรเทาปัญหาอุทกภัยในช่วงฤดูน้ำหลาก เป็นแหล่งน้ำสำหรับการเพาะขยายพันธุ์สัตว์น้ำ ทั้งยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวและสถานที่พักผ่อนหย่อนใจแห่งใหม่ของจังหวัดระยอง เหนือสิ่งอื่นใดคือการสร้างเสถียรภาพทางด้านการบริหารจัดการน้ำสู่ผลผลิตที่งอกงาม เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า ด้วยความมั่นคงทางด้านทรัพยากรน้ำที่สามารถหล่อเลี้ยงชุมชนและทุกชีวิตต่อไป
รายงานโดยศูนย์ข่าวพิทักษ์ไทย SMN Network บก.พิทักษ์สิริวงศ์ข่าวโดยดรโนดชาญด้วยกิจ